หลายคนสงสัยว่าผู้คนในสมัยกรุงศรีอยุธยาเขาแต่งเนื้อแต่งตัวกันอย่างไร จะเหมือนในละครที่เราได้ชมทางโทรทัศน์หรือไม่ วันนี้เราจะพาท่านย้อนอดีตไปดูเรื่องราวของการแต่งกายของคนในสมัยกรุงศรีอยุธยากันครับ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในสมัยอยุธยานั้น ผู้คนจะแต่งตัวกันด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์น้อยชิ้น นิโคลัส แชแวส นักเดินทางชาวฝรั่งเศส บันทึกไว้ในหนังสือประวัติศาสตร์ธรรมชาติและการเมืองแห่งราชอาณาจักรสยามของเขา ซึ่งเป็นบันทึกในห้วงเวลาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช มีใจความว่า อาชีพที่อัตคัดที่สุดในราชอาณาจักรสยาม ก็คืออาชีพช่างตัดเสื้อ เพราะพลเมืองชั้นสามัญเขาไม่สวมเสื้อกัน เครื่องนุ่งห่มของผู้ชาย ประกอบด้วยผ้าไหม หรือผ้าฝ้ายสองผืน ผืนหนึ่งใช้คลุมบ่า เป็นทำนองผ้าคลุมไหล่ ผืนหนึ่งมีขนาดกว้างยาวเท่ากัน ใช้พันเข้ากับเอว และม้วนชายโจงไปเหน็บไว้เบื้องหลัง เป็นทำนองกางเกงขาสั้น ย้อยลงมาปรกเข่า เครื่องแต่งกายนี้ในภาษาสยามเรียกว่าผ้านุ่ง จากบันทึกของนิโคลัส แชแวสทำให้เราเห็นว่า ผู้ชายสามัญชนในสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นจะเปลือยท่อนบน ไม่สวมเสื้อ แต่จะมีผ้าคลุมไหล่พาดบ่า ส่วนกางเกงนั้นก็จะเป็นผ้านุ่งที่ใช้พันเอว และม้วนชายเหน็บเป็นโจงกระเบน ผ้าคลุมไหล่พาดบ่าที่แชแวสกล่าวถึงนั้น น่าจะหมายถึงผ้าขาวม้า ผ้าสารพัดประโยชน์ที่อยู่คู่แผ่นดินสยามมาอย่างยาวนาน จากภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ปรากฏ แสดงให้เห็นถึงผ้าคลุมไหล่พาดบ่า หรือผ้าขาวม้าของผู้ชายในสมัยกรุงศรีอยุธยาที่กำลังใส่บาตรพระภิกษุ ส่วนภาพนี้ก็เป็นภาพชาวกรุงศรีอยุธยามีผ้าขาวม้าพาดบ่าให้เห็นอย่างชัดเจน ผ้าขาวม้าคลุมไหล่ของผู้ชายในสมัยอยุธยานั้น บางครั้งก็ถูกนำมาใช้ผูกเอว รัดผ้านุ่งของตน และปล่อยเรือนร่างท่อนบนให้เปลือยเปล่า ดังจะเห็นได้จากภาพจิตรกรรมฝาผนังที่วัดประดู่ทรงธรรมที่แสดงให้เห็นถึงสามัญชนอยุธยากำลังเที่ยวชมงานมหรสพ โดยผู้คนส่วนใหญ่ไม่สวมเสื้อและนุ่งโจงกระเบน โดยมีผ้าขาวม้าคาดเอว ภาพนี้อยู่ในบันทึกของราชทูตลารูแบร์ ราชทูตฝรั่งเศสที่เดินทางเข้ามาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช เป็นภาพของชายชาวอยุธยากำลังพายเรือ จะเห็นได้ว่าบุคคลเหล่านี้ก็ปล่อยร่างท่อนบนให้เปลือยเปล่า โดยไม่สวมเสื้อเช่นกัน แต่ใช่ว่าคนอยุธยาจะไม่สวมใส่เสื้อผ้าปกคลุมท่อนบนของร่างกายเลยนะครับ เพราะจากบันทึกของโยสซาวเทน ชาวฮอลันดาที่เดินทางเข้ามาในรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ซึ่งเป็นพระราชบิดาของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก็ได้บันทึกเอาไว้ว่า ทั้งหญิงชายแต่งตัวด้วยผ้าน้อยชิ้น เพราะประเทศนี้เป็นประเทศร้อน พวกเขาชอบผ้าสีต่างๆ ส่วนบนของร่างกายผู้ชายนั้นใส่เสื้อชั้นใน แขนครึ่งท่อน ส่วนหญิงนั้นมีผ้าบางๆพาดไหล่หรือปิดหน้าอก ทางด้านราชทูตลาลูแบร์ก็ได้บันทึกเอาไว้ว่า ชาวสยามนุ่งห่มผ้าน้อยชิ้น เพราะร้อนและความเป็นอยู่อย่างง่ายๆ อันเป็นธรรมเนียมของพวกเขา ชาวสยามไม่ค่อยจะได้ห่อหุ้มร่างกายให้มิดชิดนัก จากบันทึกของโยสซาวเทนและของลาลูแบร์ทำให้เราทราบว่า ผู้คนในสมัยอยุธยานั้นไม่นิยมสวมเสื้อเพื่อปกปิดร่างกายท่อนบน นอกจากพวกเขาไม่นิยมสวมเสื้อกันแล้วนะครับ คนอยุธยายังไม่นิยมสวมรองเท้าอีกด้วย พวกเขาจะเดินทางไปไหนมาไหนด้วยเท้าเปล่า ดังที่นิโคลัสแชเวสบันทึกเอาไว้ว่า ช่างตัดรองเท้าก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นเท่าๆกับช่างตัดเสื้อเหมือนกัน เพราะทุกคนเดินเท้าเปล่า นอกจากพวกขุนนางเท่านั้น ที่ใช้รองเท้าหนีบแบบแขกมัว แล้วก็ไปศีรษะเปล่า คือไม่สวมหมวก สรุปตามบันทึกของแชเวสก็คือ ช่างตัดเสื้อและช่างตัดรองเท้า ดูจะไม่ใช่อาชีพที่ทำเงินในสมัยอยุธยาได้มากเท่าไหร่นัก ส่วนเสื้อผ้าของผู้หญิงในสมัยอยุธยานั้นนะครับ ก็นิยมผ้าน้อยชิ้นเช่นกัน ดังที่นิโคลัสแชเวสบันทึกเอาไว้ว่า เครื่องนุ่งห่มของผู้หญิงไม่แปลกกว่าของผู้ชายเท่าไหร่นักสำหรับผ้านุ่งนั้นตามสายตาของข้าพเจ้าเห็นว่าออกจะกว้างกว่าของผู้ชายสักหน่อย นางปล่อยให้ชายตก คือไม่ม้วนเป็นชายกระเบนไปเหน็บไว้ทางหลัง แต่ปล่อยชายระเกือบถึงพื้นดิน ตามปกติเป็นผ้านุ่งสีดำซึ่งผู้หญิงถือกันว่างามและภูมิฐาน แชเวสขยายความคำว่าผ้านุ่งของผู้หญิงสมัยอยุธยาว่า ผ้านุ่งสีดำเหล่านี้ บางทีก็เพิ่มลวดลายให้ดูสวยงามและภูมิฐานขึ้น ด้วยการทอสอดเส้นทองแล่งและเส้นเงินแล่ง ส่วนร่างกายท่อนบนของผู้หญิงอยุธยานั้น จะมีผ้าแถบผืนแคบๆคาดอก ส่วนอื่นของร่างกายทั้งหมดจะเปล่าเปลือย จากข้อมูลในวารสารศิลปวัฒนธรรมระบุว่าสำหรับชาวอยุธยาแล้ว ท่อนบนหรือหน้าอก คือสิ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นชายหญิง ไม่ใช่อวัยวะ เพื่อบ่งถึงความงดงามหรือเย้ายวนทางเพศโดยตรง นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทั้งชายและหญิง ในสมัยกรุงศรีอยุธยาจำนวนมาก ไม่นิยมที่จะปกปิดท่อนบนของร่างกาย โดยเฉพาะสตรีที่มีบุตรแล้ว อย่างไรก็ตามการไม่สวมใส่เสื้อผ้าอาภรณ์และรองเท้าของชาวกรุงศรีอยุธยานั้น ไม่ได้เป็นสิ่งบ่งชี้ว่ากรุงศรีอยุธยาไร้วัฒนธรรมนะครับ เพราะร่างกายของผู้คนในยุคนั้นล้วนสะอาดสะอ้าน และปรุงแต่งด้วยน้ำมันหอม ดังเช่นที่นิโคลัสแชเวสได้บันทึกว่า สตรีสามัญของอยุธยาเหล่านี้สะอาดสะอ้าน แม้จะเดินด้วยเท้าเปล่า และไว้ผมสั้นเหมือนอย่างผู้ชาย พวกเธอทำเส้นผมให้เป็นเงางาม โดยใช้น้ำมันหอมทา น้ำมันนี้มีกลิ่นหอมชื่นใจ พวกผู้ชายก็ใช้น้ำมันหอมอย่างผู้หญิงเหมือนกัน นอกจากนี้นะครับการห่มสบายของสตรีในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็ไม่ใช่ทำกันแบบลวกๆหากแต่มีรูปแบบที่หลากหลายดังเช่นที่อาจารย์สมภพจันทรประภาอดีตรองอธิบดีกรมศิลปากรและบูรพศิลปินสาขาวรรณศิลป์ได้บันทึกไว้ในหนังสืออยุธยาอาภรณ์ว่าการห่มสบายมีทั้งพันรอบตัวเหน็บชายทิ้งหรือห่มแบบสบายเฉียงคือพันรอบอกหนึ่งรอบแล้วเฉียงขึ้นบ่าปล่อยชายไว้ข้างหลังนอกจากนี้ยังมีแบบสะพักสองบ่าใช้ผ้าพันรอบทับกันที่อกแล้วจึงสะพักไหล่ทั้งสองปล่อยชายไปข้างหลังทั้งสองข้างเป็นต้น ในช่วงประมาณปีพุทธศักราช 2173 ซึ่งเป็นช่วงของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองเป็นต้นมาการแต่งกายของสตรีชาวอยุธยาก็มีการพัฒนาไปอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสตรีในราชสำนักจะมีการนุ่งซิ่นสวมเสื้อผ่าอกคอแหลมแขนกระบอกยาวจรดข้อมือส่วนผู้หญิงสามัญชนนั้นจะนุ่งผ้าจีบห่มสบายมีทั้งห่มแบบรัดอกห่มแบบสบายเฉียงและห่มแบบตะแบงมานซึ่งก็คือห่มไขว้กันแล้วรวบไปผูกไว้ที่ต้นคอการห่มแบบนี้จะทำให้สตรีอยุธยามีความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวร่างกายได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางหรือต้องออกรบทัพจับศึกนะครับ สำหรับทรงผมนั้นทรงผมของผู้ชายในสมัยอยุธยาจะสั้นเกรียนแม้ในช่วงต้นผู้ชายบางส่วนจะมีการเกล้าผมกลางกระหม่อมเช่นเดียวกับหญิงดังที่อาจารย์สมภพจันทรประภาอธิบายไว้ในหนังสืออยุธยาอาภรณ์ว่า ในช่วงต้นของกรุงศรีอยุธยาชายที่เป็นมหาดเล็กและคนรับใช้จะตัดผมสั้นในขณะที่บางส่วนยังคงเกล้าผมมวยขมวดไว้กลางกระหม่อมเช่นเดียวกับหญิงส่วนหญิงนั้นมีทั้งไว้ผมสั้นและเกล้าผมมวยโดยการเกล้าผมมวยนั้นมีสองลักษณะคือเกล้าผมและขมวดไว้ที่ท้ายทอยส่วนอีกลักษณะหนึ่งคือเกล้าขมวดเทินไว้บนศีรษะ และมีเครื่องรัดมวยผมซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องประดับที่เรียกว่าเกี้ยว การเกล้ามวยผมของผู้ชายอยุธยาดูจะเริ่มได้รับความนิยมลดน้อยถอยลงจนกระทั่งถึงรัชสมัยของสมเด็จพระเจ้าปราสาททองผู้ชายอยุธยาก็นิยมตัดผมสั้นหรือที่เรียกว่าทรงมหาดไทยโดยบริเวณรอบศีรษะทั้ง3ด้านจะตัดสั้นเกลียนโกนผมบริเวณท้ายทอยเหลือผมไว้บนศีรษะด้านบนเท่านั้น จากที่กล่าวมาข้างต้นจะเห็นได้ว่าการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์อันน้อยชิ้นของชาวกรุงศรีอยุธยาในอดีตนั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่ชี้ให้เห็นถึงความด้อยอารยธรรมแต่อย่างใดนะครับหากแต่เป็นวิถีชีวิตที่มีการปรับตัวโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นดังจะเห็นได้จากเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ใช้อย่างน้อยชิ้นนั้นมักจะถูกถักทอและตกแต่งประดับประดาด้วยการทอสอดเส้นทองแล่งเส้นเงินแล่งอย่างประณีตวิจิตรบรรจงสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้กลายเป็นมรดกทางวัฒนธรรมอันทรงคุณค่าของคนไทยที่สืบทอดต่อกันมาจนถึงปัจจุบันนั่นเอง